ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า สัมผัสทางตาเป็นของใครเรามักจะฉันเห็นมีฉันใช่ไหมอืมเธอเห็นไหมมีเธอมีฉันเธอได้ยินไหมฉันได้ยิน <laughs> เห็นไหมมีฉันตลอดเลยทุกผัสสะ คนคนนี้เลยถามว่าผัสสะเป็นของใคร ใครเล่าย่อมผัสสะพระเจ้าข้าสัมผัสหรือผัสสะอันเดียวกัน นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลยมันไม่ควรเป็นปัญหาเลยนะ เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้พระองค์ไม่เคยกล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสเห็นไหม ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมสัมผัสถ้าพระเจ้าเคยพูดคำถามเนี้ยจึงจะควรถูกถามขึ้นมาอย่างนี้ เห็นนะ การเรียบเรียงบทพจนะยากนะโยมคิดดูว่าพระเจ้าพูดครั้งเดียวและต้องอากาลิโกเลยนะปัญญาพระเจ้าขนาดไหนนะ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่าผัสสะมี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุพระเจ้าข้าดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา น่านั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ถูกต้องนะ คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะ หมายถึงอายตนะภายนอกภายใน เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุจึงมีผัสสะหรือสัมผัสขึ้น เห็นไหม เพราะมีสัมผัสเป็นเหตุจึงมีเวทนาดังนี้ นี่คือคำถามที่ถูกต้องและคำตอบที่ถูกต้องดังนั้นสัมผัสหรือผัสสะจึงเกิดมาจากสลายตนะ คืออายตนะภายในหกกับภายนอกหกตาหูจมูกลิ้นกายใจและรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นะอืมโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อย่างนี้ ทีนี้ อันสองอันเนี้ยสลายนะ อายตนะภายในหกภายนอกหกรวมเรียกว่าสลายตนะ เพราะมีอันนี้ต่างหากจึงมี ผัสสะเกิดขึ้น และเมื่อผัสสะมี ย่อมจะมีเวทนา นะอ่าพอใจไม่พอใจเฉยๆอย่างนี้ ดังนั้นเวลาโยมตากระทบรูปปุ๊บไปเดินห้างเห็นเสื้อโอ้สวยพอใจนะ ผัสสะทางตาเกิดเลยนะ พอเวทนาเกิดแล้วอะไรจะเกิด อะไรเกิด ตัณหาจะเกิดความอยากโยมจะอยากได้เสื้อตัวนั้นขึ้นมาใช่ไหมอ่า เห็นนะ ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหา ทุกคนตรวจได้จริงไหม ธรรมะที่ตรวจได้ด้วยตนเองเนี่ยเรียกว่าปัจจตัง เข้าใจไหม และเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ถูกต้องไหม ไม่ต้องเชื่อตามๆกันไป ใครบอกว่าจริงเราอาจจะบอกไม่จริงก็ได้ถ้าเราไม่มีอย่างนั้นแต่เราก็มีเหมือนเขา เราก็บอกเออใช่ นะนี่แหละเป็นพยานในตนเอง